น่ากินจริงๆนะเนี่ย มันไม่ใช่ไข่ปู ถ้าเป็นไข่ปูม้าจริงจะฟินมาก นี่ โอ้ เนื้อฉ่ำๆ ไปเจอปูม้าไข่ดองที่ห้วยขวางมา อร่อยน่ากินมาก มีผักมาให้หนึ่งถุง โอ้โห ไข่เยิ้มๆ น่ากินมาก กล่องนี้ผมได้มา 350 ปูหวานนะ เฮ้ย มันไม่ใช่ไข่ปูเนี่ย มันคือไข่เค็ม เออ จริง มันคือไข่เค็ม แต่เนื้อปูคือหวานมากเลยอะ จิ้มเข้าไป